เหนื่อยง่ายนอนไม่หลับฝ้าขึ้นผิวแห้งนะคะหรือร้อนวูบวาบอะไรต่างๆเหล่านี้เราคิดว่าวัยใกล้ทองหรือวัยแพลทินัมนี่ควรจะ40บวกตอนนี้พี่เริ่มเห็นตั้งแต่35ขึ้นไป
ภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยที่มันใกล้กับวัยทองคำเนี่ยอาการมันเป็นยังไง
เขาเรียกว่าอันตรายของต่อมหมวกไตล้าในวัยใกล้ทองหรือวัยแพลทินัมนะคะคนไข้เข้ามาปรึกษาเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าการที่เราวัยใกล้ทองเนี่ยมันเริ่มมาเรื่อยๆเราคิดว่าวัยใกล้ทองหรือวัยแพลทินัมนี่ควรจะ40บวกตอนนี้พี่เริ่มเห็นตั้งแต่35ขึ้นไป
35
ใช่ค่ะ35บวกขึ้นไปเริ่มมาบ่นละเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับฝ้าขึ้นผิวแห้งนะคะหรือร้อนวูบวาบอะไรต่างๆเหล่านี้พี่เลยอยากจะทำความเข้าใจว่าการที่เราเข้าสู่วัยใกล้ทองซึ่งฮอร์โมนเพศเราลดลงแน่ๆเพราะว่าผู้หญิงนะคะรังไข่ก็จะลดการทำงานลงหรือการทำงานของรังไข่ก็จะไม่สมบูรณ์ตั้งแต่หลัง35ปีขึ้นไปแต่เราไม่ได้มีแต่ฮอร์โมนเพศอย่างเดียวนะเราจะมีฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตด้วยค่ะฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตเนี่ยเขาจะผลิตฮอร์โมนหลายตัวนะคะช่วยในเรื่องต่อต้านความเครียดให้เราเปรียบเสมือนอย่างเงี้ยค่ะคุณเป้ในชีวิตของเราเนี่ยเหมือนว่าเรามีเสาค้ำยันอยู่ถ้าเป็นฮอร์โมนเพศก็คิดว่าสัก 50% เป็นฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตบวกกับฮอร์โมนไทรอยด์อีกก็สัก 50% ถ้าเจ้า 50% ของฮอร์โมนเพศเขาเริ่มลดลงแต่ถ้าฮอร์โมนของต่อมหมวกไตเรายังคงอยู่เราก็จะยังสามารถมีชีวิตที่สมดุลได้หรือมีภาวะฮอร์โมนที่สมดุลได้ชีวิตไม่พังว่างั้นเถอะเหมือนขาเก้าอี้อะค่ะนะถ้าเรามีขาเก้าอี้ครบทั้ง3ขานะคะขาแรกเขาจะหย่อนไปบ้างโยกไปบ้างแต่อีกขาหนึ่งที่แข็งแรงเนี่ยเราก็จะยังอยู่ได้